เอาละบรรยายก็พอสมควรนะครับยังเหลือเวลาบ้างเล็กน้อยนะก็จะตอบปัญหาท่านที่เขียนถามมานะครับ ท่านใดมีปัญหาก็สามารถเขียนถามได้นะครับก็จะได้ตอบให้ นะก็ วันนี้ก็ให้ท่านปฏิบัติแล้วก็ท่านใดมีปัญหาก็ให้เขียนมาถามก็มีหลายท่านทีเดียวเขียนปัญหามานะครับ ก็จะตอบให้ถ้าตอบไม่หมดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอบนะครับ ท่านนี้เขียนถามเรียนถามอาจารย์ครับว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิมันมีภาวะที่เหมือนตัวทิ้งไปข้างหน้าแล้วก็มี แล้วก็มีอะไรเนี่ยมาดึงกลับทันทีจิตรับรู้ได้ถึงความรู้สึกว่าง ลองใช้จิตบางครั้งก็มีการ สร้างสำรวจดูว่าขณะนั้นมีความง่วงหรือไม่ก็ไม่พบซึ่งวันนี้ทุกครั้งที่ลงนั่งก็จะเกิดแบบนี้ก็เลยลองบอกจิตว่าความว่างไม่เที่ยงเดี๋ยวก็หมดไป คำถามคือหนึ่ง ภาวะที่มันเกิดขึ้น มันเกิดได้จริงใช่หรือไม่นะก็อะไรที่มันเกิดมันก็เกิดได้เกิดได้มันก็ดับได้ส่วนมันจะดับเมื่อไหร่ก็เรื่องของมันนะอาการพวกนี้ก็จะมีอาการลักษณะแบบนี้เยอะอยู่นะท่านใดเกิดก็ไม่เป็นไรท่านใดไม่เกิดก็ไม่เป็นไร นะก็อย่าไปกังวลมันก็คืออาจจะมีตัว โน้มไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังตัวหมุนหรือเหมือนตัวลอยตัวอะไรต่างๆก็ไม่ต้องกังวลอะไรมันเป็นอาการของ ปีติอาการของปราโมทย์ ที่อยู่ในจิตนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางทีเรากำหนดไม่ทันมันก็ออกมาทางร่างกายนะออกมาทางร่างกายจนบางทีเหมือนกายเบาเหมือนจะเหาะอะไรต่างๆพวกนี้นะถ้าอาการแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวอะไรเพราะว่ามันแค่ไปข้างหน้าหรือบางท่านก็หงายไปข้างหลัง นะ ถ้าบางท่านรู้สึกเหมือนจะเหาะอันนี้น่ากลัวนิดนึงก็อย่าไปเหาะจริงก็แล้วกันนะ ก็อย่าไปวุ่นวายกับมันก็ให้รู้จักว่าเอออันนี้มันเกิดขึ้น เกิดแล้วมันก็ดับไปเวลาพวกนี้มันเกิดใจจะรู้สึกว่างๆเพราะตอนนั้นก็คือมันกำลังจะเป็นสมาธินั่นแหละแต่มันยังไม่เป็นจริง มันต้องรอผ่านพวก ปีติเอิบอิ่มซาบซ่านทั้งตัวก่อนผ่านความสงบระงับก่อนอยู่สบายก่อนไม่มีอาการข้างเคียงก็จะเกิดเป็นสมาธิขึ้น แรกๆนี้มันก็ถ้าพูดภาษาเราก็เหมือนอาการข้างเคียงนิดนึงก็เนื่องจากว่า จิตมันเปลี่ยนแต่เดิมจิตของเรามันพวกฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นกระจัดกระจายไปตอนนี้จิตมันจะมารวมมันนิ่งๆมันก็จะมีอาการข้างเคียงนิดนึงแต่จริงๆมันก็คือเรากำหนดจิตไม่ทันเพราะว่าเวลาจิตมันสงบมันก็ เร็วนิดนึงมันก็กำหนดยากมันก็เลยออกมาทาง อาการร่างกายบ้างเป็นพวกปีติที่ลดผลนิดนึงอะไรต่างๆนะฉะนั้นก็พวกนี้ไม่ต้องกังวลอะไรนะบางท่านก็อาจจะมีอาการเช่นขนลุกวูบขึ้นมาบางท่านนั่งนั่งอยู่ตัวเย็นวูบขึ้นมา อุ้ยสงสัยเรามีผีมาลูบแขนซะแล้วบางคนก็เป็นบ้าไปเลย มันไม่อย่างนั้นมันก็แค่อาการของปราโมทย์เบิกบานขึ้นมานะวูบวูบขึ้นมาบางท่านก็หงายหลังบางท่านก็โน้มไปหน้าตอนนั้นเวลาที่เราดูจิตจิตจะรู้สึกเบิกบานผ่องใส สงบสงบว่างๆอยู่เพราะมันไม่มีนิวรณ์ไง เวลามันไม่มีนิวรณ์มันจะเกิดอาการพวกนี้ขึ้นนะครับนะท่านไหนที่ยังมีนิวรณ์อยู่จะยังไม่เกิดพวกนี้นะจะยังไม่ขนลุกอะไรหรอกนะมีแต่ขนหุบไปเลยนะพวกนิวรณ์เนี่ยนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ทุกอย่างก็เกิดได้นะฉะนั้นอะไรที่เกิดตอนนั้นมันก็เกิดได้เกิดได้มันก็ดับได้ให้เรา เข้าใจตามเป็นจริงนะถามข้อที่สองเมื่อเห็นสภาวะว่างแล้วเราควรจะกลับไปดูลมหายใจต่อหรือให้อยู่กับสภาวะว่างต่อไป ดูยังไงก็ได้แต่ว่าปกติแล้วเราไม่ควรเลิกกรรมฐานเก่านะฉะนั้นกรรมฐานเราควรมีอะไรเป็นหลักไว้อันหนึ่ง เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ดูสิ่งนั้นแล้วก็กลับมาที่อันเดิมอันเดิมนี่เหมือนกับว่าเป็นบ้านหรือว่าเป็นหลักของเราไว้อันหนึ่งเวลาทำกรรมฐานนี่ควรจะทำเป็นหลักไว้อันหนึ่งพอมีอะไรเกิดขึ้นเราก็เรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้เรียนรู้เสร็จแล้วก็กลับมาที่หลักของเราเช่นท่านมีหลักคือลมหายใจท่านจะเห็นแสงเห็นสีจะรู้สึกเหาะเหินเดินอากาศอะไรต่างๆก็เรียนรู้ไปเออมันไม่เที่ยงแล้วก็กลับมาลม อยู่เป็นหลักไว้เป็นฐานอย่างนี้ทำนองนี้นะหรือบางท่านดูกายดูกายไม่ได้ดูลมก็ดูกายบางท่านก็อาจจะกลับมาอย่างเช่นอยู่ในท่านั่งง่ายๆที่สุดก็กลับมาที่ก้นสัมผัสพื้นอย่างนี้ก็ได้นะนั่งเหมือนจะเหาะได้เหมือนจะลอยไปในอากาศเหมือนจะไปนั่นไปนี่แล้วเราก็โอ้ตอนนี้อยู่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยก้นสัมผัสพื้นรับรู้บีบบีบมือมาอยู่ตรงนี้ก่อน นะส่วนพวกนั้นก็ปล่อยมันไป อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ข้อที่สองอินทรีย์ห้ากับพละห้าต่างกันอย่างไรคะอินทรีย์หมายถึงสภาวะที่เป็นใหญ่มีกำลังในกิจหน้าที่ของตัวเองตัวเองเป็นใหญ่มีกำลังหมายถึงฝ่ายตรงข้ามมันตัวเล็ก แต่ยังมีฝ่ายตรงข้ามอยู่ยังมีอาการหวั่นไหวบ้างเล็กน้อยแต่ว่าสู้ได้แน่นอนเพราะตัวใหญ่กว่า นะก็อย่างเช่นสัตทินทรีย์ก็เป็น อินทรีย์คือศรัทธาที่เป็นใหญ่นะถ้า ยกตัวอย่างง่ายๆตอนนี้พวกเรามาทำความเพียรก็คือวิริยินทรีย์เป็นใหญ่วิริยินทรีย์นี้คู่ต่อสู้ของเขาก็คือความเกียจคร้านนะโกสัจฉะความเกียจคร้านความเกียจคร้านก็มีแต่ว่ามันตัวเล็ก พอขี้เกียจขึ้นมาท้อถอยขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าสู้ได้แน่นอนเพราะอะไรครับเพราะความเพียรใหญ่กว่าอันนี้เรียกว่าอินทรีย์นะ มีกิจหน้าที่ในการประกอบความเพียรก้าวดุ่มไปข้างหน้าต่อไปนะอย่างนี้ถ้า ก็แล้วแต่ว่าเราจะพูดอินทรีย์ชนิดไหนนะครับเป็นใหญ่ในกิจหน้าที่ส่วนพละมีกำลังเยอะกว่าอินทรีย์ก็คือไม่หวั่นไหวเลย นะไม่หวั่นไหวเลยคล้ายๆกับว่าอันนั้นมีก็แค่ขี้ฝุ่นเฉยๆอย่างเช่น วิริยะพละ ขี้เกียจก็มีแต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้เลยเราไม่ให้ราคาเลยราคาของขี้เกียจเป็นศูนย์ส่วนเรานี้ เพียรอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรไม่เหมือนกับวิริยินทรีย์วิริยินทรีย์นี่ขี้เกียจยังมียังมีอิทธิพลอยู่บ้างแต่ว่าเราชนะแน่นอนเพราะว่าเราโตกว่าใหญ่กว่า ส่วนวิริยะพละนี่ขี้เกียจมีแต่ว่าไม่หวั่นไหวเลยคือไม่ให้ราคาเหมือนคนด่ามีแต่เราไม่หวั่นไหวเลยเขาด่าก็เรื่องของเขาเขามีปากก็พูดไปแต่มีอิทธิพลอะไรกับใจเราไหมครับ ไม่มีส่วนถ้าเป็นอินทรีย์ก็ใจเราอาจจะไหวบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่า กรรมฐานเรามีกำลังสามารถเอาจิตมาไว้ที่กายยังไงก็ ไม่ไปยุ่งกับเขาแน่นอนเห็นไหมนี่ต่างกันแบบนี้นะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็เลยชื่อเหมือนกันเลยนะชื่อสภาวะนี่เหมือนกันแต่ว่า อาการแตกต่างกันก็เลยตัวหนึ่งเป็นอินทรีย์ตัวหนึ่งเป็นพละมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเหมือนกันองค์ธรรมต่างๆเหมือนกันเลยแต่อันหนึ่ง เป็นใหญ่ในกิจหน้าที่ของตัวเองคือทำให้เราบรรลุธรรมถ้าใครมีอินทรีย์จะบรรลุธรรมนะ ถ้าใครไม่มีอินทรีย์ไม่ปรากฏจะยังไม่บรรลุธรรมทุกท่านต้องตรวจสอบ อินทรีย์ปรากฏแก่ไหมสัตตินทรีย์แก่ไหมลองเช็คดู สัตตินทรีย์สักแก่นี่จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราสามารถบรรลุธรรมได้ทุกที่ เราจะบรรลุในท่านั่งนี่แหละรู้สึกไหมครับ จะรอดไหมเนาะเนี่ย นั่งบัลลังก์นี้จะรอดยี่สิบนาทีไหมเนาะอันนี้อย่างอย่างอันนี้เป็นอีแรงอยู่ ถ้าเป็นอินทรีย์นี่จะรู้สึกเหมือนว่าเดี๋ยวเราจะบรรลุในในบัลลังก์นี้แหละแต่ไม่บรรลุนะเพราะบรรลุมันต้องรอมรรคแปดใช่ไหมแต่คนมีอินทรีย์เขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถ เขาเป็นคนหนึ่งไงเขาเป็นคนหนึ่งที่จะบรรลุ นะจะบรรลุในลู่จงกรมนี้แหละในวันนี้แหละแต่ไม่บรรลุทุกทีนะแต่ว่าในความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเรามีสิทธิ์นะเป็นเหมือนคนมีสิทธิ์ที่จะได้เนี่ยเขาเรียกว่าอินทรีย์ปรากฏแก่กล้าหรืออ่อนพระพุทธเจ้าเวลาแสดงธรรมเนี่ยจะตรวจสอบอินทรีย์ก่อนคนไหนอินทรีย์แก่กล้าก็บรรลุไวคนไหนอินทรีย์อ่อนก็บรรลุช้านะคนไหนไม่ไม่มีอินทรีย์ยังเป็นอีแรงอยู่พระองค์ก็ปล่อยมัน โบยบินไปก่อนในพวกนี้ก็ก็จะทำไงได้ล่ะก็มันช่วยไม่ได้จริงๆใช่ไหมล่ะนี่อย่างนี้ นะทุกท่านก็ตรวจสอบนะมีห้าตัว ปรากฏเยอะไหมดูเอานี่ศรัทธามั่นใจไหมว่าเราบรรลุได้ถ้าทำตามพระพุทธเจ้า จะบรรลุเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกนะ พอพอไหวไหมครับ โอ้ยดิฉันคงทำไม่ได้หรอกครับอันนี้อันนี้แบบเป็นอีแรงอยู่อันนี้มันต้องเพิ่มกำลังอีกหน่อยนะอันนี้ต้องฝึกนะฝึกจนรู้สึกมั่นใจมั่นใจในตัวเองก็คือมั่นใจในคำสอนก็พระพุทธเจ้าสอนเราเราทำตามพระพุทธเจ้าเราก็ต้องบรรลุสิถูกปะคนมีศรัทธานะสัทธินทรีย์ศรัทธาพละนะอย่างนี้ก็จะมั่นคงกว่าเดิมอีกก็คือเราได้แน่ๆได้แง่ๆได้ชาตินี้ได้ปีนี้อะไรประมาณนี้ส่วนจะได้เมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ใจเนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นอย่างนั้นว่าเรามีสิทธิ์แน่นอนประมาณนั้น นี่อินทรีย์พละ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะครับวันนี้ ต่อไปอีกท่านหนึ่งเรียนอาจารย์สุภีค่ะรบกวนสอบถามนะคะคุณแม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ แต่ไม่รุนแรงยังสื่อสารรู้เรื่องทุกอย่างแต่จะถามบ่อยๆทุกๆสองนาที คำถามเดิมๆช่วงแรกเราก็ตอบท่านได้แต่พอนานๆชักเริ่มไม่ไหวเพราะถามซ้ำๆหลายๆรอบพบคุณหมอแล้วถามคุณหมอว่า จะต้องตอบท่านทุกครั้งแบบนี้ไหมคะคุณหมอบอกว่าถ้าตอบได้ไหวก็ตอบไป หมอก็เหลือเกินเนาะ <laughs> ตอบได้ไหมก็หมอไม่ได้มาตอบเอง <laughs> ก็พูดถูกต้องนะแบบนั้นแหละตามนั้นนะพอไม่เจอกับตัวเองก็พูดไปเรื่อย ซึ่งบางครั้งเราก็ทำอยู่ยุ่งๆก็มาตอบตลอดก็ไม่ไหว รบกวนอาจารย์แนะนำ ไปทางหลักธรรมะควรทำอย่างไรดีคะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอันนี้ต้องอดทนและต้องเข้าใจคนเป็นอัลไซเมอร์เขาจำไม่ได้เป็นเรื่องปกติอย่างนั้นแหละเป็นเรื่องธรรมดาเราก็อาศัยอันนี้ฝึกความอดทนก็แล้วกันฝึกความอดทนฝึกบารมี แล้วก็ถ้าทำความดีโดยเฉพาะทำกับคุณแม่นี่เท่ากับทำกับพระอรหันต์เป็นไงครับ ได้บุญเยอะไหมครับ เอาไหม นะ ได้บุญเยอะด้วยนะบาปก็เยอะด้วยนะถ้าทำผิด <laughs> อยู่ใกล้พระอรหันต์นี่มันก็มีข้อดีและข้อเสียนะต้องระวังหน่อยนะอันนี้ก็ถ้าเราทำได้ก็ให้ทำไปนะทำเป็นบุญนะได้บุญเยอะมากนะคนไหนที่ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่รับรองเจริญแน่นอนเพราะว่า เหมือนทำกับพระอรหันต์เลยแต่ถ้า รู้สึกว่าใจเป็นอกุศลต้องระวังต้องหาคนใหม่มาแทนก่อนแล้วเราก็ไป ชำระจิตตัวเองฝึกตัวเองก่อนนะแต่จริงๆได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่นี่ดีมากแล้วนะท่านอยู่ให้เราดูแลได้บุญเยอะเนี่ยดีมากแต่ว่าต้องระวังเนื่องจากว่า มิจฉาปฏิบัติกับพ่อแม่เช่นบ่นพ่อบ่นแม่มันบาปเยอะเหมือนกันไปโมโหท่านบาปเยอะเหมือนกันอันตรายนะก็ต้องดูจิตเพราะเนี่ยเห็นไหมจิตปุถุชนเนี่ยทั้งทั้งที่รู้ว่าแม่มีบุญคุณบางทีมันก็เอาไม่อยู่เห็นไหม ต้องระวังตรงนี้ พอระวังแล้วก็ ฝึกนะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงเนาะอาจจะหาคนมาเปลี่ยนเราหน่อยถ้ารู้สึกเราไม่ไหวกำลังจิตลดก็หาคนมาเปลี่ยนสักหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ฝึกตัวเองบ่อยๆแล้วก็ ทำได้ก็ถ้าทำได้นะทำนั่นแหละดีแล้วเพราะว่าเป็นบุญของเรานะได้ดูแลพ่อแม่นะครับ ต่อไปอีกท่านหนึ่ง อยากรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติม คำว่าปีติมีอาการอย่างไรต่างจากสุขวิตกวิจารอย่างไรปีติก็คืออาการเอิบอิ่มนะอิ่มไปทั้งตัวอิ่มไปทั้งใจนะ อิ่มหรือปีติที่ใช้ได้มันจะเป็นปีติชนิดที่เยือกเย็นแทรกซึมไปในทุกอนูของร่างกายอันนี้คือปีติที่ใช้ได้หรือปีติที่เป็นไปเพื่อสมาธินะปีติตัวนี้เวลาเกิดขึ้นจะรู้สึกซาบซ่าไปทั้งตัวตั้งแต่แถวๆหน้าอกไป นะไล่ไปทั่วอนูของร่างกายเย็นวาบไปเลยเคยเป็นบ้างไหมครับ อ่าเย็นวาบไปถ้ายืนก็เย็นวาบไปลงพื้นไปเลยออกหัวศีรษะไปเลยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือปีติแบบเอิบอิ่มนะทีนี้ปีติแบบเอิบอิ่มหลักๆมันจะอยู่ในใจของเรารู้สึกอิ่มพอไม่อยากดูไม่อยากฟังอะไรต่างๆแล้วมันจะรู้สึกเยือกเย็นไปทั้งตัวนะครับ แต่ว่าปีติที่ยังไม่เป็นไปเพื่อสมาธิมันยังมีอยู่อีกนะก็เป็นปีติพวกโลดโผนต่างๆก็จะมีอาการเช่นขนลุกขนพองมีอาการน้ำตาไหล น้ำตาไหลพรากพรากเหมือนคนที่ เหมือนร้องไห้แต่ว่าจิตเป็นกุศลนะแต่บางท่านนี่นั่งสมาธิแล้วร้องไห้ตลอดอันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรมันเป็นอาการอันหนึ่งของปีติเพียงแต่เป็นปีติที่ยังไม่ถึงทางสมาธิอาจจะเป็นน้ำตาไหลก็ได้นะอันนี้พูดไว้ก่อนนะแต่ไม่ต้องไปทำท่าน้ำตาไหลนะ ดิฉันได้แล้วไม่ใช่กันไม่ต้องพยายามอันนี้เผื่อเผื่อเป็นก็จะได้ไม่งงนะไม่เป็นก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอกนะขนลุกขนพองอย่างนี้นะอะไรแปลกๆกันแหละอะไรแปลกๆแล้วจิตยังเป็นกุศลอยู่อันนี้ก็คือพวกอาการของเขานะก็จะมี น้ำตาไหลบ้างมีขนลุกขนพองบ้างนะมีตัวหมุนๆอย่างนี้นะมีตัวที่เบาๆตัวใหญ่ๆโตๆตัวแฟบๆนะแฟบจนแบบโอ้โหหนังท้องกับ อะไร หายไปเลยอะไรประมาณนี้นะหลากหลายมีเหมือนจะเหาะได้อะไรพวกนี้เหมือนนั่งอยู่บนปุยเมฆอากาศลอยอะไรพวกนี้นะคล้ายๆพวกนี้ นะครับ นี่เป็นอาการปิติเหมือนกันแต่ว่ายัง ใช้การยังไม่ค่อยได้นะถ้าเป็นอาการที่พอใช้ได้ก็คือเป็นอาการที่ซาบซ่าไปทั่วร่างกายเรียกว่าภรณาปีติปีติแผ่ซ่านนะครับพวกนี้มันจะช่วยบรรเทาหรือว่าทำให้อาการเจ็บปวดอาการเคล็ดขัดยอกหรืออาการตึงในร่างกายหายหมดกายก็จะเย็นสบายเบาสบาย กายเป็นปัสสัทธิกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิต่อไปก็จะอยู่สบายเป็นสุข ที่เราต้องการจริงๆคืออยู่สบายไม่เครียดคือสุขอยู่ได้ทุกที่นั่นเองที่เราต้องการจริงๆพออยู่ได้ทุกที่มีความสุขสุขก็เป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ อยู่ได้ทุกที่เนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ ตัวที่จะทำลายสมาธิได้ง่ายที่สุดคือรำคาญ นะท่านไหนไปอยู่ตรงนี้ก็รำคาญไปอยู่ตรงนี้ก็รำคาญไม่ยินดีไม่พอใจสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้คือตัวทำลายสมาธิ อาจจะต้องฝึกให้อยู่ตรงนี้ก็ โอเคอยู่ตรงนี้ก็โอเคอยู่ตรงนี้ก็สบายอย่างนี้เรียกว่า เป็นสุขนะครับไม่เครียดเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธินะ อันนี้ฉะนั้นปีติก็ต่างจากสุขสุขคือมันเหนือกว่าปีติแล้วมันอยู่สบายอยู่ได้ทุกที่นะครับ ส่วนวิตกก็คือความนึกความตรึกการยกจิตไปไว้ที่ใดที่หนึ่งยกไปไว้กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณยกไปไว้กับลมหายใจอย่างนี้เรียกว่าวิตกวิจารก็คือจิตอยู่เรื่องนั้นไม่ไปไหนเช่นยกไปไว้กับลมก็อยู่กับลมไม่ไปไหนเรียกว่าวิจารอย่างนี้นะครับอันนี้ท่านไหนที่ทำสมาธิบ้างพอเริ่มหมดนิวรณ์เนี่ยวิตกวิจารจะปรากฏชัดก็คือ จิตจะไม่ไปไหนเช่นดูกายเดินจิตก็จะดูแต่กายเพ่งกายอยู่แล้วก็วนอยู่แต่ในเรื่องของกายไม่หนีไปไหนท่านที่นั่งดูลมก็จะดูแต่ลมแล้วก็วนอยู่กับลมไม่ไปไหนอันนี้ก็คือต้องหมดนิวรณ์ก่อน วิตกวิจารก็จะปรากฏชัดนะฮะพวกที่เป็นองค์ฌานทั้งหลายบางท่านอาจจะเคยเรียนนะมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาจะปรากฏชัดหลังจากหมดนิวรณ์ อ่าอย่างนี้นะฉะนั้น ท่านจะต้องข้ามนิวรณ์ไปได้ก่อนต้องทักนิวรณ์ก่อนพอง่วงก็สวัสดีเขาให้ได้ก่อน จะไปรังเกียจกันเดี๋ยวเขาเขาอยู่นานเขาอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาไปแล้วนะอย่างนี้เพียงแต่เราอย่าไปก่อนเขา หลายท่านส่วนใหญ่ไปก่อนตลอดนะฮะอันนี้ก็คือ เป็นตัวที่ถ้าพูดภาษาเราก็เหมือนมาขวางสมาธิแต่จริงๆเป็นตัวที่เกิดขึ้นสำหรับทุกคนที่มาทำสมาธินั่นเองนะเป็นเครื่องขวางจะบอกว่าเป็นเครื่องขวางในแบบขวางจริงจังก็มันเป็นลักษณะของเขาอะเป็นธรรมชาติเขาที่เป็นอย่างนั้นใครที่มาทำสมาธิก็ต้องมีตัวนี้มากั้น เราก็มีหน้าที่เดินผ่านไปเหมือนคนจะเดินไปนี้ก็มี แม่น้ำกั้นอ้าวคุณก็ต้อง ข้ามไปซึ่งมันข้ามยากบางคนก็ไม่ข้ามดีกว่ามันยาก มันก็อ้าวมันก็ไม่ข้ามสิแบบนี้ทำนองนี้นะครับ ต่อไปอีกท่านหนึ่งสัญญาคือบัญญัติธรรมใช่หรือไม่จำได้หมายรู้ความหมายที่ใส่ให้สัญญานี่ไม่ใช่บัญญัตินะบัญญัติเป็นสมมุติเลยตัวสัญญานี้มันเป็นปรมัตถ์นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นตัวที่จำจำบัญญัติจำชื่ออย่างชื่อผมเนี่ยสุภีเนี่ยมันเป็นชื่อเป็นบัญญัติเลยนายอำเภอเขาตั้งให้ส่วนความหมายความจำท่านจำชื่อผมได้เนี่ยความจำนี้อยู่ในใจท่านนะ นะส่วนชื่อสมมุติเนี่ยผมไปจดเอาที่อำเภอนะเป็นสมมุติตั้งขึ้นเป็นคนเป็นหญิงเป็นชายส่วนความจำว่าคนนี้ชื่อสุภีเนี่ยความจำจำได้ หรือหมายว่าคนนี้เป็นคนเป็นหญิงชายฉะนั้นลักษณะของสัญญาหลักๆเขาจะเป็นจำได้ว่าอันนี้ชื่ออะไร สีแดงสีเขียวอะไรอย่างเช่นเสื้อนี้สีขาวเห็นไหม เนี่ยเขาจำได้ว่าสีขาวแต่สีขาวนี่เป็นบัญญัตินะแต่จำได้ว่าอันนี้เรียกว่าสีขาวตัวความจำได้นี้คือสัญญานะครับทำนองนี้นะก็ให้หัดแยกบ่อยๆเนาะ ตัวหนึ่งเป็นเรื่องที่สัญญาจำอีกอันหนึ่งเป็นตัวสัญญาที่จำเรื่องตัวสัญญาที่จำเรื่องนี้เป็นปรมัตถ์เลยนะส่วนเรื่องที่มันจำเป็นบัญญัติพอเข้าใจไหมครับ อย่างนี้ก็ยากนิดนึงก็วิธีง่ายๆก็คือเราลองนึกถึงอดีตก็ได้อย่างเช่นเรานึกถึงเรื่องเมื่อวานเรื่องเมื่อวานมีเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วไม่มีจริงส่วนความจำเรื่องเมื่อวานก็คือสัญญา ฉะนั้นเรื่องเมื่อวานนี้มันจะอยู่ในสัญญา ก็คือความจำนี้มีจริงในปัจจุบันแต่มันจำเรื่องเมื่อวาน พอเข้าใจไหมครับเรื่องเมื่อวานไม่มีจริงนะ เมื่อวานมันดับไปแล้วพอเข้าใจไหม นะส่วนอันที่มีจริงก็คือความจำเรื่องเมื่อวานฉะนั้นท่านต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องเมื่อวานกับความจำเรื่องเมื่อวานคนละตัวกันเรื่องเมื่อวานไม่มีจริง ความจำเรื่องเมื่อวานมีจริงตรงนี้ยากแล้วฉะนั้นสัญญานี้จะยากสมมุติว่าท่านเห็นคนหนึ่งเคยด่าท่านเมื่อสองปีที่แล้วท่านก็จำได้ไอ้หมอนี่เคยด่าเราอย่างนี้ท่านต้องแยกให้ออกนะ ไอ้เรื่องที่เขาด่าเราเมื่อสองปีที่แล้วไม่มีจริงนะ เป็นอดีตแล้วเป็นจริงเมื่อสองปีที่แล้วตอนนี้ไม่จริงไม่มี ส่วนความจำมีจริง แยกออกไหมครับ ฉะนั้นพอเราจำได้ว่าโอ้คนนี้เคยด่าเราเมื่อ สองปีที่แล้วความหมายก็คือความจำเรายังดีอยู่เราไม่เป็นอัลไซเมอร์ความหมายคือเท่านี้นะ ไม่ใช่เขาด่าเราจริงๆนะ เขาด่าเราจริงๆเมื่อสองปีที่แล้วมันไม่มีมันเป็นเรื่องเฉยๆแสดงว่า เราจำดีเราจำแม่นโดยเฉพาะเรื่องเร็วๆนี่แสดงว่าเราก็ไม่ใช่ย่อยแค่นั้นแหละ เข้าใจไหมครับแค่นี้ฉะนั้นถ้าคนไหนจำเรื่องเร็วๆได้เยอะนี่แสดงว่าใช่ย่อยไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ย่อยต้องรีบเปลี่ยนนะต้องรีบเปลี่ยนนิสัยให้จำพระพุทธพจน์แทน พอเข้าใจไหมเนี่ยความหมายมีเท่านี้นะ ฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะตรงนี้ยากมากเลยนะเรื่องสัญญาเนี่ยหลายท่านก็มีปัญหาเยอะนะก็คือแยกไม่ออกระหว่างเรื่องที่มันจำกับตัวความจำ ตัวเรื่องที่มันจำไม่มีจริงนะมันหมดไปแล้วส่วนความจำมีจริง พอเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นพอเรารู้อย่างนี้อ๋ออันนี้เออแสดงว่าความจำเราดีเนาะ ฉะนั้นแทนที่จะไปจำเรื่องอื่นเราเอามาจำบทสวดมนต์ดีกว่าอ่าเห็นไหม เข้าใจไหมครับอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะฉะนั้นถ้าเรารู้หลักธรรมดีเนี่ยเราจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ ต่อไปอีกท่านหนึ่ง เดินจงกรมปกติทั่วไปกลับขวาแต่อาจารย์ให้กลับซ้ายมีเหตุผลพิเศษอย่างไรหรือไม่ครับขอบพระคุณครับไม่มีครับผมนึกอะไรไม่ออกผมก็พูดไปงั้นนะ ไม่มีอะไรนะ จะเดินซ้ายหรือเดินขวาก็ได้เอาซ้ายออกก่อนก็ได้เอาขวาออกก่อนก็ได้เดินไปข้างหน้าก็ได้ถอยมาข้างหลังก็ได้ก็คือผมบอกว่าอันนี้เป็นตั้งต้นให้เฉยๆสำหรับบางคนที่ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำอันนี้ก่อนนะเพราะว่าการไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยมันเป็นวิจิกิจฉา พอเป็นวิจิกิจฉาเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่บอกให้ทำอย่างนี้ตกลงอาจารย์ให้ทำยังไงคะ มันก็งงมันก็เป็นนิวรณ์ท่านก็จะไม่ได้สมาธิแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าให้ทำอย่างนี้ ท่านก็ทำมันได้มาจากการทำไงท่านก็ไม่งงทำไมไม่งงก็อาจารย์บอกให้ทำไงก็ไม่งงนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับพอทำไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ปรับตามอัธยาศัย จะขวาออกก่อนซ้ายออกก่อนก็ได้ที่ผมสอนมีอีกนะ มีเวลากลับตัวเนี่ย ต้องสี่ครั้งนะท่านไม่ยอมเขียน ไม่รู้ว่าสมัยก่อนท่านกลับกี่กี่ครั้งก็ไม่รู้นะ คือมันแล้วแต่ตามสบายใจเถอะอยากทำยังไงก็ทำขอให้มันมีสติเท่านั้นแหละแต่ว่าที่ผมสอนคือ มันง่ายดี ก็ทำแบบนี้ก่อนพอทำแบบนี้ก็ค่อยๆปรับเอาจะ สามจะสี่ก็ได้แต่ถ้าสองผมว่ามันจะคอหักเอา สามก็น่าจะพอดีอยู่ถ้าห้าก็จะช้าไปนิดนึง ก็เลยเอาแถวสามแถวสี่เนี่ยพอได้อยู่นะ ซ้ายขวาได้นะอย่างนี้นะครับทำนองนี้ก็ ไม่มีความหมายอะไรมากมายนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะเพียงแต่ว่าอาจารย์นึกอะไรไม่ออกเฉยๆก็สอนไปก่อนประมาณนั้นนะแต่ว่าผมก็พูดบ่อยๆก็คืออ่าพอ ทำเป็นบ้างแล้วก็ตามอัธยาศัยปรับเอานะปรับแต่ว่า อย่างที่เคยพูดบ่อยๆก็คือถ้าเราไม่มี หลักไว้เลยหรือว่าไม่มีท่าไว้เลยบางทีมันจะเสียท่าเกินไปฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ย ควรจะมีท่าไว้บ้างโดยเฉพาะบางท่านนี้มีศรัทธาในครูบาอาจารย์เนี่ยเวลาเราไปรับของท่านมาเราก็พยายามทำตามของท่านนี้มันจะได้หลายอย่างคือเราได้สติจากการทำอยู่แล้วส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ศรัทธาได้ความอ่อนน้อมบางทีก็อาจจะขี้เกียจเราก็ยังเอ๊ะทำบูชาอาจารย์อะไรก็ว่าไปอย่างนี้เป็นต้นก็ได้หลายอย่างเนาะ อย่างนี้โดยเฉพาะในวันนี้มาพูดเรื่อง เอกายนมรรคเนี่ย ข้อปฏิบัติเป็นของพระพุทธเจ้าเออเราก็เข้าท่าเข้าท่าก็ ยกให้พระพุทธเจ้าเออนี่เรามาเดินนี่ ทางของพระพุทธเจ้านะอย่างนี้เป็นต้นนะพอเดินไปสักพักขี้เกียจเกือบตาย ที่ทางของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นคนขยันเราจะมาขี้เกียจได้ไงอะไรก็ว่าไปเห็นไหมทำนองนี้หรือบางท่านนั่งสมาธิแล้วเจ็บหลังปวดเอวก็โอ้จะตายอยู่แล้วก็ ดิฉันขอมอบกายถวายพระพุทธเจ้าไปเลยนะตายก็ให้ตายไปกับพระไปเลย นะ ไม่ตายสักทีนะอย่างนี้ทำนองนี้อันนี้ก็คือ ลักษณะของที่บอกว่าพอมีท่าทางมีครูบาอาจารย์ไว้บ้างนี่ก็จะดีในแง่ลักษณะทำนองนี้ถ้าพูดภาษาเราเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจเนาะเป็น ข้อที่ บอกให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไรในตอนต้นเพราะว่าเราไม่ได้เก่งมาแต่เดิมก็เชื่ออาจารย์ก็ทำตามไปก่อน แล้วพอทำเป็นแล้วเราก็ปรับเองก็จริงๆก็เหมือนกับวิชาอื่นๆเวลาเราไปเรียนเขาอ่ะเอาตามเขาก่อนเสร็จแล้วพอจะเป็นของเราจริงๆมันก็ต้องปรับอีกแล้วทีนี้ประมาณนี้นะครับทำนองนี้นะ เอาละนะครับยังมีปัญหาอีกบ้างเดี๋ยวค่อยตอบพรุ่งนี้นะครับท่านใดมีปัญหาก็สามารถเขียนเอาไว้ได้จะได้ บรรยายหรือว่าตอบให้ตรงกับที่ท่านสงสัย เพราะว่าบางท่าน มีบางเรื่องอยากให้พูดแต่อาจารย์บรรยายก็ ไม่ตรงใจสักทีอยากจะรู้อะไรประมาณนี้ก็เขียนมาถามได้นะครับ เอาละในเย็นวันนี้ได้พูดข้อธรรมะเกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานสี่ในด้านความหมายแล้วก็วิธีการคร่าวๆรวมทั้งตอบปัญหาก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ